สี่หัวและลากกันท่านผู้ชม โอ้โห เข้ากันมาแล้วสามแยกน้ำบน แหว่งเอียงกันเล็กน้อย สบายสบายของพี่กัปตัน เรือลำใหญ่ทั้งนั้นเลย ถ่านหินค่ะท่านผู้ชมเห็นมาแตะไกลเปิดพัดเต็นท์มานะคะ ลำซ้ายมือสุดปั๊บโสพลนัมเบอร์59ทีมงานตับโสพลทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม เรือลำใหญ่ๆเครื่องแรง แต่เลียดแต่เลียดอยู่หน้าแพ เขาไม่ได้เลาะหน้าแพนะเขาดึงเรือนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเราต้องกระจายกันดึงนะสี่หัวเรือลากจะต้องทำให้เรือโป๊ะอยู่ตรงกลางแม่น้ำนะคะ มาแล้วลำใหญ่มาก เรือมาจากทะเลนะคะท่านผู้ชมวิ่งมาจากเกาะสีชัง เรือโป๊ไปรับสินค้าที่นั่นนะคะกลางทะเล ผ่านผสมค่ะ ถ่านหิน3ลำอีกลำสุดท้าย ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันขนอะไรมาตีสลักปิดประเต็นอย่างแน่นหนาป้องกันสินค้าสูญหายและเปียก น้ำฝนนะคะ สินค้าบางอย่างเปิดไม่ได้นะคะต้องไปเปิดที่บริษัท เป็นข้อกำหนดของทางบริษัทค่ะ อันนี้เปิดพัดเต็นท์ได้นะคะระบายความร้อน ผิวเรือลากจูงดึงทั้งหมด4เรือโป๊ะ ถ่านหิน3 โอ้โหถ่านหินนี่ลำใหญ่นะคะท่านผู้ชมวิ่งมาจากทะเลเนี่ย3 วัน 3 คืนกว่าจะถึงอยุธยา โอ้ยแม่ตุ้มทำไมมันนานขนาดนั้น ไม่นานยังไงคะวิ่งทวนกระแสน้ำตั้งแต่สมุทรปราการเลยผ่านกรุงเทพ ผ่านปทุมธานีนนทบุรีกี่จังหวัดแล้วกว่าจะถึงอยุธยา โอ้ด้านหน้าก็ฟันโพยฟุ้ง ฟ้าสางที่อยุธยาท่านผู้ชมเอ้ย ชาวเรือก็ผัดกันขับกับคุณภรรยานะคะผัดกันขับผัดกันนอน เรือตรงท้ายค่ะ น้ำไปเป็นคลื่น โอ้โห เขาดึงอยู่นะคะท่านผู้ชมเรือตรงท้ายดึงไปทางซ้ายค่ะเพราะเรือโปลำสุดท้ายเหวี่ยงมาใกล้วัดเกินไป ข้างหน้าก็ฟันกบข้างหลังก็ฟันกบ เร่งเครื่องกันเต็มที่ วันนี้หมอกลงเยอะท่านผู้ชมไม่ได้ฟัน ชาวเรืออย่างเดียวนะคะหมอกหนามาก ที่ไหนหมอกหนายกมือขึ้นด้วยค่ะ ที่อยุธยาหมอกหนามา2 วันแล้ว เรือเข้าโค้งไปแล้วนะคะท่านผู้ชมด้านหน้าผ่านโค้งหักศอกของวัดพนัญเชิง ด้านท้ายยังอยู่หน้าวัดอยู่เลย ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ